คำมีทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกันนะครับ เริ่มจาก noun pronoun verb adjective adverb preposition conjunction interjection ในภาษาอังกฤษนั้นเราจะใช้คำนามเป็นประธานของประโยค ดังนั้นคำนามจึงมีความสำคัญในการสนทนาเป็นอย่างมาก โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้งานคำนาม ในหน้าที่ประธานก็คือ เราจะต้องเรียนรู้เสียก่อนว่าคำนามที่เราจะใช้เป็นประธานของประโยคนั้นเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ เดี๋ยวลองจำไว้นะครับว่าเอกพจน์คืออะไรและพหูพจน์คืออะไรนะครับ เนื่องจากเราจะต้องพูดให้เป็นไปตามกฎที่ว่า ครับประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะต้องเติม s ประธานเป็นพหูพจน์กริยาไม่เติม s ดังนั้น เราจะต้องแยกแยะให้ถูกว่าประธานตัวใดเป็นเอกพจน์และประธานตัวใดเป็นพหูพจน์ โดยเราอาจจะจำง่ายๆดังนี้คำนามที่ไม่เติม s จะเป็นเอกพจน์ เช่น apple dog school bus tree student คำนามที่เติม s จะเป็นพหูพจน์ เช่น apples dogs schools bus trees students ชื่อคนคนเดียวจะเป็นเอกพจน์ เช่น Paul Billy ชัยยง Kate หรือชื่อคนธรรมดาปกติทั่วไป ส่วนชื่อหลายๆ ชื่อจะเป็นพหูพจน์ เช่น Paul and Billy ชัยยง and Kate หรือพูดง่ายๆ คือถ้ามันมีคนเกิน 1 คนขึ้นไปจะเป็นพหูพจน์คำนามที่นับไม่ได้จะเป็นเอกพจน์ เช่น light water paper powder meat soda milk money beer oranges sugar salt English numeral ในตัวเลขภาษาอังกฤษ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 15 17 18 19 อ่านผิดอ่านถูกเลยกูนะครับ20ถึง30นะครับ 20 to 30 นะครับ อ่านไปเรื่อยๆนะครับนะ31 32 31 32 33 34 35 36 37 38 40 นะครับ40 กว่า 50 กว่านะครับ ไล่ไปนะครับ 50 60 นะครับ 70 นะครับ 80 นะครับ 90 97 100 ก็คือ 100 1000 1,000 10,000 10,000 100,000 100,000 1 million 1 ล้านนะครับจำไว้เนี่ยนะครับ อาจจะได้ใช้นะครับ มี 100 100 1000 1,000 10,000 10,000 100,000 100,000 1 million 1 ล้าน ต่อไป animal cat bat rat horse frog deer อ่านว่าอะไรวะเนี่ย rhinoceros เอา rhino เฮียอีแรดนั่นเอง hare rabbit squirrel squirrel กระรอก โอ้โห อ่านยากมากเลยนะครับ squirrel หน้าต่อไป gorilla lizard กิ้งก่า shrimp กุ้ง millipede กิ้งกือ buffalo ควาย toad คางคก snake งู gibbon ชะนี turtle เต่า grasshopper ตั๊กแตน มันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย grasshopper grasshopper ตั๊กแตน sparrow นกกระจอก โอ้ มีคำศัพท์ที่ผมยังไม่รู้อีกเยอะเลยนะครับ centipede ตะขาบ monkey wasp ตัวต่อ wasp wasp ตัวต่อ bee spider beetle gecko owl นกฮูก hawk เหยี่ยว eagle นกอินทรี fish ปลา shark ปลาฉลาม whale ปลาวาฬ jellyfish แมงกะพรุน crab ปู leech ปลิง coral ปะการัง coral ปะการัง butterfly ผีเสื้อ goat แพะ sheep แกะ sheep แกะ แต่ cheap แพง เอ้ย ถูก ราคาถูก ant seahorse ม้าน้ำ fly นี่น่าจะเป็นแมลงวันนั่นใช่จริงด้วย scorpion แมงป่อง zebra ม้าลาย shell หอยนะ mosquito ยุง แม่งคันชิบหาย dolphin ปลาโลมา donkey cow ox tiger lion worm หนอน flea หมัด firefly firefly โอ้โห อ่านยากมาก หิ่งห้อย firefly หิ่งห้อย camel อูฐ hippopotamus ฮิปโป panda bird dog pig kangaroo จิงโจ้ giraffe ก็คือ giraffe ครับ Parts of body โอ้โห ไม่ได้อ่านว่า body นะครับ อ่านว่า body ส่วนต่างๆของร่างกาย Hair ผม Mouth ปาก Lip ริมฝีปาก Face ใบหน้า Nose จมูก Leg ขา Ear หู Navel สะดือ Hip สะโพก Stomach ท้อง Stomach ท้อง Fist กำปั้น Armpit รักแร้ Arm แขน Hand มือ Finger นิ้ว Eye ตา Forehead หน้าผาก Chin คาง Cheek แก้ม Shoulder ไหล่ Back หลัง Neck คอ Calf น่อง Head หัว Waist เอว Thumbs นิ้วหัวแม่มือ Index finger นิ้วชี้ Middle finger นิ้วกลาง Ring finger Little finger ไอ้นิ้วก้อยในหนังเรื่อง เรื่องอะไรวะ ไม่ใช่ House of Dragon อะ Game of Thrones ชื่อ Little Finger ไอ้นิ้วก้อย อ๋อ Nail เล็บ Eyebrow คิ้ว Eyelash ขนตา Dimple ลักยิ้ม Heel ส้นเท้า Foot เท้า Feet เท้าสองตีน ตีนสองข้าง Tooth ฟัน Teeth ฟันหลายซี่ Shank หน้าแข้ง Thigh ต้นขา Buttock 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 ก้น Vocab in house คำศัพท์ในบ้าน Cup ถ้วย Ladle ทัพพี Pan กระทะ Chopstick ตะเกียบ Chopstick Chopstick ตะเกียบ Chopstick ตะเกียบ Kettle กาต้มน้ำ Jug เหยือก Glass แก้ว Vase แจกัน โซฟาก็คือโซฟา Chair เก้าอี้ครับ Bookcase ตู้หนังสือ Bookcase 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 Fork ส้อม Spoon ช้อน Fork ส้อม Spoon ช้อน ผมจำไม่ได้สักทีคำว่าส้อมเนี่ยก็คือ fork Curtain ผ้าม่าน Clock แว่น เอ้ย Clock นาฬิกา Watch นาฬิกาข้อมือ Cushion หมอนอิง Floor พื้น Television ทีวี Telephone โทรศัพท์ Door ประตู Window Window Blind Window Blind Window Blind ไว้อ่านว่า Window Blind ไว้ มู่ลี่ Carpet แปลว่าพรม Mirror กระจก Faucet ก๊อกน้ำ Soap สบู่ Soap dish ที่วางสบู่ Towel ผ้าเช็ดตัว Sink อ่างล้างหน้า Tissue กระดาษชำระ Tissue holder ที่ใส่หรือที่เก็บกระดาษชำระ Shampoo Toothbrush แปรงสีฟัน Toothpaste แปลว่ายาสีฟัน Lamp โคมไฟ Blanket ผ้าห่ม Picture รูปภาพ Pillow หมอน Pen ปากกา Pencil ดินสอ Eraser ยางลบ Scissor แปลว่ากรรไกร ต่อไป Umbrella ร่ม File File แปลว่าแฟ้ม Desk Calendar ปฏิทินตั้งโต๊ะ เอาคอมพิวเตอร์ Cell phone ก็คือโทรศัพท์มือถือ Spade อ้าวนี่เป็นเครื่องมือแล้วนะครับ หมายถึงเครื่องมือ พลั่ว Spade Rake คราด Saw แปลว่าเลื่อย Chisel แปลว่าสิ่ว Nail ตะปู Hammer ค้อน Wrench ประแจ Wrench ประแจ Screwdriver ไขควง Fly ตะไบ Peeler คีม ผลไม้ Banana กล้วย Papaya มะละกอ Mango มะม่วง Mangosteen มังคุด Grape Lemon Grape องุ่น Grape องุ่น Lemon มะนาว Pomelo ส้มโอ Strawberry Pomelo ส้มโอ Strawberry Guava Guava กัวฟา ฝรั่ง Apple Orange Watermelon Coconut Durian Chili พริก Pepper Ginger ขิง Pepper พริกไทย Chili พริก Tomato มะเขือเทศ Rambutan เงาะ Tamarind มะขาม กะหล่ำปี Cabbage Carrot ก็คือแครอท Cucumber แตงกวา Garlic กระเทียม Pineapple Pineapple สับปะรด Pumpkin ฟักทอง Pumpkin ฟักทอง Rose apple ชมพู่ สถานที่ Police station Post office School University Theater Market ตลาด Hospital โรงพยาบาล Restaurant ร้านอาหาร Temple วัด Church โบสถ์ Church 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 อ่านว่าอะไรวะ Church Church โบสถ์ Mosque มัสยิด Mosque มัสยิด Hotel Airport Train Station Bookstore ร้านขายหนังสือ Barber ร้านตัดผม Salon ร้านทำผมผู้หญิง Subway รถไฟใต้ดิน Stream ลำธาร Bridge สะพาน Forest ป่าไม้ Mountain มันอ่านว่า mountain หรือ mountain ผมเห็นคนอังกฤษมันพูดว่า mountain คนอเมริกันก็บอกว่า mountain Sea Desert ทะเลทราย Train, car, van, bus, bicycle, tricycle, motorcycle, boat, plane. Road ถนน River แม่น้ำ Belt เข็มขัด Boot รองเท้าส้นสูง Shoe รองเท้า Bracelet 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 มันอ่านว่า bracelet หรือเปล่า กำไลข้อมือ Button กระดุม Coat แปลว่าเสื้อคลุม คำศัพท์ต่างๆนะครับ Eyeglass แว่นตา Handkerchief ผ้าเช็ดหน้า Jacket เสื้อแจ็คเก็ต Glove ถุงมือ Vest เสื้อกั๊ก Hat หมวก Cap หมวกแก๊ป Sock ถุงเท้า Slipper รองเท้าแตะ Headband ที่คาดผม Ring แหวน Earring ต่างหู Necklace สร้อยคอ Brassiere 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 Bras Brassiere ยกทรง Bag กระเป๋า Purse กระเป๋าเงินผู้หญิง Wallet กระเป๋าเงินผู้ชาย สี Red แดง Yellow เหลือง Green เขียว Blue น้ำเงิน Brown น้ำตาล Pink ชมพู Orange ส้ม Violet ม่วง Gold ทอง อาชีพต่างๆ Police Police ตำรวจ Soldier ทหาร Nurse นางพยาบาล Architect สถาปนิก Artist ศิลปิน Baker ทำขนมปัง Baker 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 Barber Barber ช่างตัดผม Bookseller คนขายหนังสือ Butcher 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 คนขายเนื้อ Banker ธนาคาร Lawyer ทนายนักกฎหมาย Carpenter ช่างไม้ Cook พ่อครัว Fishmonger คนขายปลา Fishmonger คนขายปลา อ๋อ อ่านว่า money เนี่ยเหรอ เปลี่ยนจาก money เป็นคนก็คือเติม er อย่างนี้เหรอ Fruit seller ขายผลไม้ แล้วทำไมไม่ใช้ fish seller ล่ะ Gardener น่าจะเป็นทำสวน Messenger ส่งของ Musician นักดนตรี Politician นักการเมือง อ๋อ Politician นักการเมือง Politician นักการเมือง Doctor หมอ Tailor Tailor ช่างตัดเสื้อ Servant คนรับใช้ Labor กรรมกร Father พ่อ Mother แม่ Brother พี่ชายน้องชาย Sister พี่สาวน้องสาว Grandfather ปู่ตา Grandmother ย่ายาย Uncle ลุงน้าอา Aunt ป้าอาผู้หญิงน้าผู้หญิง Son ลูกชาย Daughter ลูกสาว Husband สามี Wife ภรรยา Nephew หลาน Niece หลานสาว Orphan Orphan Son-in-law ลูกเขย Son-in-law ลูกเขย Daughter-in-law ลูกสะใภ้ Father-in-law พ่อตาพ่อสามี Mother-in-law แม่ยายแม่สามี Ancestor บรรพบุรุษ Stepson ลูกเลี้ยง Stepson Stepdaughter Stepson Stepdaughter Friend วันอาทิตย์ วันจันทร์ Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday January February March April May June July August September October November December Ice cream Noodle Yam Curry Soup Fried egg Boiled egg Omelette Fried chicken Fried chicken Salad Pizza Sandwich Donut Candy Fizzy drink Fizzy drink น้ำอัดลม Beer Soda Bread Biscuit Milk Cake Cheese Cocoa Coffee Wine Lemonade น้ำมะนาว Tea Fish sauce Flour Flour Meatball Flour แป้ง Beef Pork Mutton คำว่า flour ที่แปลว่าแป้งปกติผมจะใช้คำว่า powder นะ แต่ก็อย่างว่าแหละผมไม่ได้เก่งอังกฤษอะเนาะ แป้งก็คือน่าจะเป็นแป้งอาหารนะมั้งที่ว่า flour เนี่ย แต่ถ้าเป็นแป้งที่ผมพูดที่แปลว่า powder คือผงแป้งเอาไว้ทาผงทาผิวหรือเปล่า Breakfast อาหารเช้า lunch อาหารเที่ยง dinner อาหารเย็น Fried rice ข้าวผัด bacon steak mustard ketchup ketchup ซอสมะเขือเทศ sausage ไส้กรอก วิสกี้เหล้า จบเรื่องคำนาม ต่อไปจะเป็นเรื่องคำสรรพนาม ขอบคุณครับ